บอกใครเขาท hmm. <Yeah, anyway> ายเป็นคนเชื่อเจอกันแล้วแต่พันวิลูุกละพันสามไม่ได้กินผมหรอกโอ้โหตอนฉีดตั้งแต่ตอนนั้นฉีดสามเดือนอ้อยสามเดือนสองเดือนกว่าไม่ถึงสามเดือนนี่ครับฉีดปุ๊บอ้อยพุ่งอ้อยพุ่งอ้อยพุ่งไวมากเลยยาตามไม่ทันตามไม่ทันจริงเนี่ยอย่างนผมหมดหมดยาขยาไปแค่ร้อยลิตรอะฉีดรอบข้างแปลงเฉยนี่ฉีดไปกี่รอบ สามรอบครับที่เห็นความแตกต่างขึ้นเป็นยังไงอ่ะมันก็อ้อยมันงามันแล้วมันประหยัดต้นทุนนี่นหละหลักๆเลยเนาะลดต้นทุนปุ๋ยแหละเพราะว่าปุ๋ยแพงใช่ครับปุ๋ยแพงลดต้นทุนปุ๋ยลูกเป็นพันอันนี้ขวดจอนขวดเดียวโอ้ยถามรอบคุ้มเลยขวดเดียวหกร้อยก็สมมติแปลงนี้ขวดเดียวหกร้อยเก้าสิบขายสามรอบ คุ้มเลยครับใช้โดนถึงถ้าเกิดเราไม่มีโดนเราจ้างโดนขอบินฉีดก็ไล่ละ80บาทปีลูกละถันสามไม่ได้กินผมหรอกมันมันโอเคอยู่แล้วแล้วก็ฉีดแบบเนี่ยครักหลักๆก็ลดต้นทุนแล้วก็ประหยัดก็อ้อยอ้อยอ้อยไม่เหลืองอ้อยมันจะใบเขียวอยู่ตลอดครับอย่างเจ้าอื่นเขาใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดฮอร์โมนทางอื่นอ่ะมัน มันเต็มที่ก็เดือนหนึ่งก็เริ่มเหลืองนะครับค่ะใบเริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีกลับมาเหลืองเหมือนเดิมอืแต่อ่อนซอนเนี่ยมันฉีดมันมันมันกินได้ผมว่ามันกินได้ยาวกว่าสามสี่เดือนก็ยังเขียวอยู่เหมือนเดิมฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้ถึงสองสามเดือนสบายจนจนครบรอบที่เราจะมาฉีดอีกรอบหนึ่งครับก็มันก็ยังเขียวอยู่มันสองพันกว่าไร่รมัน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 รวมทั้งใส่รอบเพราะว่า แต่งแต่งแต่งต้นมันใส่สองรอบปีนี้ก็มาแต่งต้นแค่รอบเดียวถ้าจะเหลืออยู่พันก็รู้แสดงว่ารถรถไปสองพันรถไปสองพันเถ้าสองพันนี้ก็สองล้านแล้วครับอมันประหยัดจริงพ่อผมเกก็ไม่ขาดนะอ้าวสั่งหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหมอ้าวสั่งมาหมดแล้วสั่งมาเกก็เกเห็นข้อแตกต่างแล้วมันมันงาม ไม,ไม่ไม่ใช่ว่าเรามาฉีดแล้วเอ้ยมันมันก็อยู่เหมือนเดิมมันไม่งานเนี่ยแกจะขัดแต่ไม่ต้องน,นะงนะพอหมดปุ๊บอาวสั่งเลยหมดยงังหมดแล้วสั่งอีกเนี่ยแกก็จะบ